สายะ
ตอนนี้ บททดสอบกันมา หลายด้านนะมันมีหลายรูปแบบ สิ่งที่เราต้องเจอสำหรับ ผู้ที่จะเดินเข้าสู่กระแสเนี่ยนะ ก็จะเจอ
สา
หลายๆอย่างนะ มันบางครั้งก็อาจจะมี การที่เราแปลกกว่าชาวบ้านนะ
ธุธิ
คือเราอาจจะคิดนอกกรอบกว่าคนอื่น นะ
สัญญา
คือตอนนี้เรากำลังจะเดินออกนอกระบบของโลกไง นี่เราเข้าใจใช่ไหมว่าเรากำลังจะเดินออกนอกระบบของโลกียะ
า
ฉะนั้นพอเราเข้าสู่แตะโลกุตระเนี่ย เป็นธรรมดา ที่เราจะ แปลกกว่าคนอื่นนะ คือ ระบบเราก็จะเปลี่ยน พอระบบจะเปลี่ยนปั๊บเนี่ยไอตัวที่มันอะไรอาวรณ์ ธาตุขันธ์หรืออะไรอาวรณ์ไอ้รูปนามขันธ์ห้าที่เรายึดกันมาอยู่เลยนะ ยึดกันมาหลาย